คนที่ห่างไกลกันนะคะตอนนี้นะคะ ความคิดความรู้สึกของเขาเป็นยังไงกันแน่นะคะสำหรับรักทางไกลรักระยะไกลนะคะเรามาดูกันสิว่าความห่างไกลมันทำให้ความรู้สึกของเขาเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะตอนที่คุณมาดูคลิปพี่เมย์นะคะเรามาอัปเดตความรู้สึกของคนไกลกันนิดนึงว่าคนไกลมีความรู้สึกกับคุณอย่างไรนะตอนนี้นะคะค่ะคนที่พร้อมแล้วนะคะนึกถึงหน้าของใครคนนั้นของคุณไว้เลยนะคะแล้วอธิษฐานถามไพ่ไปพร้อมๆกันว่าตอนนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรค่ะไพ่ทารอตค่ะ ใครคนนั้นของ FC พี่เมย์คนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะคนนั้นคนที่ FC พี่เมย์นึกถึงเขาอยู่ตอนนี้ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับ FC พี่เมย์โอ้ย ทุกคนไพ่หล่นออกมา2ใบเดี๋ยวนะพี่เมย์ดูให้ ไพ่ใบแรกคือไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบที่2คือไพ่ใบนี้นะเราพูดถึงไพ่ใบแรกก่อนนะพี่เมย์ยิ้มซะแบบว่ายิ้มไม่หุบเลยอ่ะดีใจแทน FC คนไกลคนนั้นนะคะถามว่าตอนนี้เขาคิดแล้วก็เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ไม้เท้าค่ะทุกคนไพ่สี่ไม้เท้าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะเป็นไพ่แห่งการมีครอบครัวเป็นไพ่แห่งการแต่งงานคนคนนั้นนะคะสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณนะตอนนี้เลยคืออยากมีครอบครัวกับคุณนะคะอยากสร้างรากฐานอันมั่นคงอยากสร้างครอบครัวกับคุณอยากใช้ชีวิตในอนาคตร่วมกับคุณนั่นเองนะคะคนคนนี้บอกเลยว่าจริงจังมากๆนะคะและเขามีความรักมั่นคงมีความรักปักใจเชื่อมั่นในความรักว่ารักครั้งนี้เขาจะสามารถที่จะใช้ชีวิตในบั้นปลายอยู่กับคุณได้นั่นเองนะคะเป็นไพ่ที่มีความหมายดีๆแล้วก็สำหรับ FC พี่เมย์คนไหนที่มาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญไพ่ใบนี้ดวงการมีคู่การมีครอบครัวสำหรับคนห่างไกลคุณนะคะที่เขาอาจจะไปทำงานอยู่ที่ไกลๆอยู่ห่างไกลกันนะคะหรือเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาก็เป็นได้นะคะค่ะคลิปนี้พลังงานนี้เป็นของคุณคนคนนั้นเขารักปักใจรักมั่นในตัวคุณแล้วก็อยากจะแต่งงานกับคุณอยากจะใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณมีครอบครัวมีลูกด้วยกันนั่นเองนะคะไพ่ใบนี้เก็บไว้เป็นพลังงานบวกบวกเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วไพ่ออกมาอีกใบหนึ่งอย่างที่พี่เมย์บอกเลยนะคะ ว่าเป็นไพ่ที่มีความหมายดีมากๆ ลืมบอกไปนะคะไพ่สี่ไม้เท้าคนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ <laughs> ธนูก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเป็นอัศวินถือถ้วยนะคะ เขาคนนี้มีความรักความอ่อนโยน มีความรักมีความเมตตาให้คุณ เขาอาจจะมีบุคลิกลักษณะของคนที่เป็นธาตุน้ำด้วยก็เป็นได้นะคะ และคนคนนี้มีความโรแมนติก มีความโอบอ้อมอารี มีจิตใจเมตตาเป็นคนใจบุญด้วยนะคะ เขาจะมอบความรักให้คุณและมีความชัดเจนนะคะ อยากจะแต่งงานใช้ชีวิตคู่กับคุณนั่นเองนะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้หรือ FC พี่เมย์ที่ติดตามพี่เมย์อยู่นะคะสำหรับรักระยะไกลหรือว่ารักทางไกลที่ยังลังเลสงสัยว่าคนของคุณนะคะ ตอนนี้เขามีจิตใจมั่นคงหรือเปล่า ระยะทางที่ทำให้คุณห่างไกลกันนะคะ มันทำให้ความรักสั่นคลอนหรือไม่กับคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานดีๆ ยืนยันได้เลยว่าเขามีความรักที่มั่นคง มีจิตใจที่มั่นคง และคุณคือคนคนเดียวที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณ คนคนนั้นรักคุณหมดใจและอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคุณตลอดไปค่ะ